เอาละครับวันนี้ผมบอกเลยนะครับมีเรื่องราวดีๆมาคุยกันอย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ผมอยู่กับคุณตั้มครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับพี่เดย์
บ วันนี้เนี่ยโอ้ผมเห็นนะตอนนี้กำลังเป็นที่ฮอตฮิตเลยสำหรับ
ครับ
MG EV คันนี้พูดถึงคันนี้หน่อยว่าเป็นรถ EV 100% เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการมาเปลี่ยนไฟไปแล้วรอบนึง
ใช่ใช่แล้ว
พูดถึงตัวไฟเดิมๆของมันหน่อยได้ไหมพี่ว่าตอนแรกพอเราใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือเดิมเนี่ยพอออกรถมานะครับทุกอย่างใช้งานได้ดีหมดเลยครับแต่ว่ารู้สึกว่าไฟหน้ามันค่อนข้างมืดเพราะผมติดฟิล์มข้างหน้า40ข้างๆ60
ครับ
80ตามลำดับเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเวลาใช้งานจะลำบากมากเพราะไฟเดิมไฟเหลืองก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยเวลาขับกลางคืนผมขับกลางคืนบ่อยขับกลางคืนค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
ทีนี้ก็เลยลองติดต่อเข้ามาทางเพจ GPNE
ครับ
ก็สนับสนุนให้ผมไปตอนนั้นขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นชีวิตดีขึ้นมาก
เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยครับรู้สึกสว่างไสวคือมันรู้สึกขับใช้งานเนี่ยคือสะดวกมาก
โอ้โห ครับ ครับผม
ดีมากเพราะตอนหลังทราบว่า GPNE Thailand นะครับมี Product ตัวใหม่ก็คือไอตัว R5
R5
R5 ทีนี้อยากรู้ว่ามันดีกว่าเดิมยังไงแล้วมันทำไมถึงต้องมีรุ่นใหม่ออกมา
ครับ วันนี้ผมว่าหลายๆคนคงอยากรู้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวหลังจากคุณตั้มใส่ R5 ไปเนี่ยนะครับความสวยงามเนี่ยเวลาเรามองแสงเนี่ยอย่างที่บอกไฟเดิมๆมันออกเหลืองๆใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะจัดให้นะครับสำหรับ
ครับผม อ่าฮะ
R5 แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากใส่ไปแล้วนะครับใน MG EV คันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
รุ่น R5 กำลังวัตต์จะอยู่ที่ 75 วัตต์ ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ชิปวงจรภายใน และสายไฟรวมไปถึง driver ได้ถูกอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อีกทั้งกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ รถชนแล้วหลอดเสีย หรือหนูกัดสายไฟ ถ้าหลอดเสียเพียงแค่หนึ่งข้าง เราเปลี่ยนใหม่ให้เลย 1 คู่ และการรับประกันที่เพิ่มขึ้นจาก 3 ปีเป็น 4 ปี เพียงให้คุณลงทะเบียนกับ Line แอดของเราง่ายๆ แค่นี้ คุณจะได้การรับประกันสินค้าที่เพิ่มขึ้นทันที
เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ติดตั้งนะครับผมกับ GPNE นะครับตัว R5 นะครับให้กับคุณตั้มเรียบร้อยแล้วนะครับก็
ขอบคุณครับ
ใส่ไปเรียบร้อยนะครับผมรับประกันเลยว่านะฮะการส่องถนนเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับอยากให้คุณตั้มฝากถึงแฟนๆของ MG EV Club หน่อย
ครับผมฝากถึงเพื่อนๆนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์สินค้านะครับแต่ผมพูดจากคนใช้เองนะครับคือจริงๆพอรถออกมาเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาจริงๆเรื่องการใช้ไฟเพราะว่ามันค่อนข้างมืดอ่ะเพราะว่าบ้านเราคือแดดค่อนข้างแรงทุกคนก็ต้องติดฟิล์มอยู่แล้วนะครับทีนี้มันก็ยิ่งดูมืดไปใหญ่
ครับ
ทีนี้เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยครับเปลี่ยนหลอดไฟดีกว่าคือพอสว่างแล้วมันก็ใช้งานง่ายปลอดภัยด้วย
ถูกต้องเลยนะครับและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมเพียงแค่คุณนะฮะมาติดตั้งนะครับหลอด GPNE R5 กับเรานะครับวันนี้แถมไปเลยนะฮะของสมนาคุณสุดพิเศษนะครับเป็นหลอดไฟเหรียญอเนกประสงค์นะครับมูลค่า600 บาทแถมให้ทันทีเลยครับวันนี้ก็ให้ดูแล้วว่าติดตั้งแบบง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับ GPNE R5 ของเรานะครับวันนี้ขอบคุณคุณตั้มมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เด